ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะมี แนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ วันนี้มาแบบด่วนๆนะครับ เพื่อ อาจะหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะครับ วันนี้เราได้สัมภาษณ์ พี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ ได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับผมพี่โอมมีแนวทางว่าพี่โอมฝันดีมากเลยนะครับ ทางแอดมินก็ไม่กล้าเข้าไปเนาะกลัวพี่โอมไม่ให้สัมภาษณ์แต่ตอนนี้พี่โอมได้โทรมาได้คุยกันแล้วว่าได้บอกตัวเลขแล้ว ว่าจะเป็นแนวแนวไหนตัวไหนมาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพี่โอมนะครับว่าจะ มีแนวทางตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพี่โอมคะนองศักดิ์ศรีอุดรครับผม
เพิ่นบ่ว่าเองบางหนึ่งมัน มันก็เข้าอยู่นี่บางหนึ่งพอเธอก็เขียนเอาเนาะห้าสองสามมันเนาะ
แม่นแม่นมันเข้าล็อตแรกของเราน่ะห้าสองสาม
อืม คนก็ได้หลายอยู่แต่ถือขืนซื่อเด้อ
ว่าสิเข้าไปหาอยู่มื้อนั้นน่ะ ห้าสองสามเข้าเข้าอยู่ค่ะ เอฟ ซีก็ตามอยู่
เข้าคั กคักอืมเข้าคักคือหยังนี่เด้อ
อืมแต่ว่ามันมาเข้าไอ้ ตัวหน้าสามตัว
แม่นเดี๋ยวเบิ่งกันเธอไอ้ ว่าสิมีเวลาบ่
อืม เอาทางโทรศัพท์ก็ได้ค่ะพี่โอม
มื้อนี้ อืมว่าจะพา
เพราะเลขมันสิออกมันสิบ่ทัน
ว่าจะพาไปซื้อลอตเตอรี่แหน่สนอกในเมืองจะเบิดแน่ จวดไปจักเบิดแล้วก็สัมภาษณ์กันอยู่เทิงรถ
อืม
ตอนนี้อยู่ตลาดไหมครับ
อันตอนนี้หนูเข้าตลาดหนูสิลงบักอือซั้นเดะบักอือกำลังสิฮอด
โอ้ขายของบ่
จ้า
เออเอาสิว่าตรงแต่ว่า ก็บอกว่าเป็นเลขพี่นะเด้อ
จ้าจ้าเลขพี่โอมนั่นล่ะ เอฟ ซี ให้ตาม มาติดต่อบ่ได้ซื่อๆ
จ้าจ้า แล้ว
<laughs> นอนเบาเสียง
ที่แรกพี่ฝันว่าน้ำท่วมบ้าน
ค่ะ
นี่นี่ น้ำท่วมบ้านมันก็เป็นจันบ้านเลขที่พี่ที่สองเนาะ เธอเขียนไว้ เขียนยัง
น้ น้ำท่วมบ้านบ่ค่ะ
อืมเล่นน้ำท่วมน้ำใสพี่เล่นน้ำนะคันบ่แม่นนั่นคันบ่แม่นไอ้แม่น้องโบ
ถ้าทะเบียนบ้านเลยบ่ค่ะ
จ้าบ้านเลขที่พี่เลยที่นี่ คันน้ำท่วมบ้านเขาก็พี่เลยคิดว่าต้องแมนบัดนี้พี่ก็เลยมาฝันนอนอีกมามาฝันอีกเมื่อรุ่นว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาให้พี่
ทะเบี
เอานี่ซื้อลอตเตอรี่ให้แล้วเสลียวเบิ่งมันหาหกแดงจึ้งครึ่งแล้วเพิ่นก็เอ้ยหาหกพร้อม บัดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ครับมาบัดนี้ก็เลยมาฝันว่าเขาเอาเขียงใหญ่มาให้เลย เขียงใหญ่มาให้อยู่บ้าน แล้วก็ก้อนเนื้อก้อนบักใหญ่หนึ่งเตรียมจะเลี้ยงคนเลย นี่ล่ะความฝันของพี่ที่นี่ แต่ว่าหาหกตั้งตัวแดงอยู่
อืม ห้าหก
แต่ว่ามันก็เต็ม อืม
บัดนี้ทะเบียนบ้านพี่โอมทะเบียนหยังค่ะ
สองสี่สองพี่เลยมาตีเป็นหนึ่งสี่สองได้เพราะว่ามันนั่น มันน้ำท่วมดิ
โอ้ หนึ่งสี่สอง สองสี่สอง เราลงไปเทิงสองคู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ลงลงโหลดลงโหลดเราเลขพี่โอมมาแล้วนะแล้วบัดนี้ฟังเด้อมือขึ้นนี่สดๆร้อนๆห้องตะโกนบอกพี่เลยดิ
กับห้าหกเนาะค่ะ
นี่ล่ะพี่ก็เลย สิฟ้าวไปซื้อลอตเตอรี่เลยอยากรบกวนมันไม่หยังดอกพี่ขับรถบ่เก่ง
อืม
นี่ล่ะเรื่องของเรื่องมันเพิ่นละห้องบอกคันบ่แม่นโตพี่บ่บอกเด้ คัน
ค่ะค่ะ
พี่ฟังเสียงแม่นแม่นอันนั้นบ่น้อแม่นแม่นน้องโบบ่น้อว่าซั่น
<chuckles>
เธอเลยบอกว่าแม่นก็เลยเอาเว้านำ
ติดต่อแต่มื้อวานมื้อก่อนนั่นบ่ปวดแข้วบ่ไปถอนแข้วแล้วบัดมันปวดบ่เซาแหมพี่โอม
บอก
ว่าแล้วไปไสมาไสแล้วเวียนหัวเป็นบ่สำบายไปเลยแหม
อันแล้วบัดนี้เพิ่นเลยมาบอกว่า โอมลูกเลขออกแล้วดิว่าซั่นปู่มาห้องบอกเด้นี่
อืม
เขาเลยว่าออกตัวไหนปู่ ออกเก้าเก้าบนเด้ออันสิบแปดล่างพะนะ ที่ก็เลยไปจุดธูปไม่ทราบนี่ออกไปจังใดกันดีปู่ใส่ผมเอาจังใดทั้งเลขกันหาหกมันก็เต็มเนาะ มันอ่าน
ค่ะ
มันอ่านบัดนี้เลขหาหกก็ส่งมามันอ่านโอ้ยจังใดลูกแม่นปู่เปลี่ยนเลข
อืมเพิ่นเพิ่นได้มาร้องบอกใหม่บ่ค่ะ
อืมนี่ล่ะ
ว่าสิบแปดกับเก้าเก้าบ่
ตัวก็ลง แมนบนบนเก้าเก้าล่างสิบแปดนี่แหละปั๊มนี่แหละเพิ่นบอกออกมาชัดๆเลย
อืม ค่ะ สิบแปดโบก็ซื้ออยู่งวดนี้
อืมมันละ
ก็ซื้อบ่หลายดอก
เอาเอาลองลงลงลงใน YouTube ไปพี่เนี่ยลองเบิ่งแล้วก็ลงเบอร์โทรนำเด้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลาหลาลงไปนี่ละตามความฝันเราเนี่ยแหละพี่โอมปล่อยมาแล้วนะนี่เลขตามนี้แหละวางสิโรด
ครับ
ค่ะค่ะ
เอาเอาเอาเบอร์โทรพี่โอมลงได้นะครับเนาะ
ลงได้เลยสำหรับอันอาร์ตกับแม่น้องโบนะไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
พี่อนุ
ครับ
พี่โอมมากค่ะ
อนุญาตแล้ว
ครับ
เอฟซี เขาจะได้ช่วยสร้างวังพี่น่ะ
ครับผม
ที่พี่ไม่ปล่อยฟังนะพี่ไม่ปล่อยเพราะว่า พี่ยังไม่ปล่อยพี่ก็รอให้อาร์ตมาอยู่นะรอให้อาร์ตปั๊บมา
<chuckles> บ่กล้าเข้าไป
รอ
มันบ่มีผู้พาไป
โอ้ผมผม
อาร์ตต้อง
ไม่กล้าเข้าไป
อาร์ตต้องโทรสาย อาร์ตต้องโทรสายตรง
ครับผม
โทรมาหาพี่โรดอาร์ตกับแม่น้องโบนะเขามาเลยไม่ต้อง